วันนี้เราจะมา เอออะไรวะ เล่นเกม X-Shot ในเครื่องนี้ แต่จะเปลี่ยน เป็นนู่น
ชิง
Panasonic เอช ดี Plus สี่สิบสอง นิ้วครับ
Panasonic
อ้าวได้เวลาเล่นเล่นแล้วครับ
ต่ออินเทอร์เน็ต
Let's go
Xshot ธรรมดานะครับ
โอ
ต่อกับ้สาย เอช ดี เข้า
เข้าด้วยกัน แล้วมึง
ตัวเครื่องครับ
แล้วมันก็บังเกิดเป็นปิ้งปิ้งอะไรวะเนี่ย
เอช ดีเอ็มไอ
มีสะดือด้วยผมเรียวเรียวเลยเถอะ
เอาถือ
พี่ค้านถือ เห็นคิดว่าเอ็กช็อตแกเกอ แป๊บนึงนะครับปุ๊บปุ๊บ นู่น อ้าวนำไปซะแล้วครับพี่น้องครับ
รอสักครู่
รอสักครู่นะครับ มืดไปแล้วครับ อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เสียงก็ไม่มีครับทำไงดีครับ รอหน่อยนะครับ มาแล้วครับโอเคแต่ไม่มีเสียงอ่ะ
มาแล้วชัดจัง
เปิดเสียงมาสิครับเปิดเสียงนะครับ มาแล้วครับรอไปเลยนะครับอ้าวค้างแล้วครับค้างค้าง
แหลกกว่า
ค้างแล้วครับพี่น้องครับ ค้างมันอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ อ้าวรับ มอบต่อให้คุณไอ้นะครับ
ค้างยิงไง
มาแล้วครับมาแล้วอ่า เอาเอาเนี่ยไปนี่นี่เดี๋ยว
ไม่สามารถเชื่อมต่อได้
เดี๋ยวทำเองทำเอง กดกดรหัสไปโอ้ยไม่ให้ดูนะครับรหัส แป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งเราไม่ให้ดูรหัสของเรานะครับ รหัสกากาเหรอครับ แป๊บนะครับ
เปิดเลย <laughs> เหมือนกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเข้า รับช่วงต่อนะครับ รอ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  กำลังจะบอกเซิร์ฟเวอร์โปรดรอสักครู่แสดงข้อความคิงซาว Xshot ยืนยันยกเลิก ผู้ชายผู้หญิงอ้าว ไอ ดี นี้ล็อกอยู่ในใช้หน้ากว่า ลองใหม่นะครับ อ้าวตัวไหนนะ เวทครับ ค้างอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ
ค้างไงล่ะ ออกอะออก สัมผัส
รอใหม่อีกครั้งรออีกสักครั้งนะครับ ไม่ได้
ครับ แป๊บหนึ่ง ปูประตูล็อกอยู่ไหม
เข้าออเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Channel หกครับ นี่ครับ นะครับไม่ต้องสนใจครับ
ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ
คือน้องเฟรมนะครับเตรียมตัวเอาด่านอะไรดีครับ เอาด่านสักเทคมา
ลูก ดูพี่ปูเล่น
ถ้าเราสินค้าไหมครับ
ไม่เอา
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนี้เอาฝั่งอันนี้อันนี้นูอันนี้นู
ไม่เอาออกอ่ะไอ้เล่นอื่น อืม
ค้างนะครับรอสักครู่
เอาแล้ว
ไม่ค้างแล้วเอาเต็มนี้แหละครับ
มา ออกอ่ะ
อันก็ออกดีกว่าครับคนจะเล่นไม่เล่นครับ
กลัวน้องเลย
เอาไว้
นี่น้องนั่งอยู่นี่ออกออก
ก็ตั้งไว้เลย เอาเลย
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เอาอะไรวะ โอ้ โอ้ไม่เจ็บไม่เจ็บ เข้าเลย ไม่เอาจะกันลานไม่รู้เรื่อง
โชว์ความเทพก่อน
ตุย
เทพเหลือเกินครับ
มันล็อกอยู่ไม่เห็นเหรอ เราจะอิสระอัน
เนี่ย
มาเอาเอง ไปดูไปไป ไปประกาศข่าวไปเอาคุณอาวุธอเดน นี่ว่าถ้าอิสระ
คุณลุ้นคุณลุ้น
ฮะ
ก็ได้อิสระนะเร็วเร็วเร็ว
ไม่เอานะมันเป็นนั้นไม่ใช่นั้นเอาเอา
ได้อิสระ
จะเอาอะไรนะเมื่อกี้คุณลุ้น
คุณลุ้นคุณลุ้น
คุณลุ้นอะไร
คุณลุ้นคุณอิสระ
เอา สองตัวนะนายพลเออยู่ไหนนะ นายพลเออยู่นะ
ไอจะดูข้างบนไอไม่ดูข้างล่าง
ดูข้างล่างดีกว่า
ให้มองไม่ค่อยเห็นนะ พับไปเลย
X-shot กากานะครับนี่คือการโชว์ Xshot กากานะครับประกาศประกาศประกาศผู้ที่เล่นคือคนนี้นะครับ นั่นเลยครับไอซ์ใช่ไหมครับ ฮ่า เล่นกากานะครับคนนี้เล่นกากหน่อยนะครับ กากมาก เชิญชมได้เอ้ได้เลยเข้ามาก็ตายเลยนะครับ ยิงเลย เอ้ยตายอีกแล้วนะครับ อ๋อตายอีกแล้วนะครับทำไมตายบ่อยเลยครับ เออได้หนึ่งตัวนะครับ อืมได้สองตัวนะครับ เออเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ต้องดูข้างหลังนะมาไหม นั่นแหละอยู่ข้างหลัง
หลังชิดฝา
ที่ ไม่ดูหรอกครับ ไอ้ต้องขยับไปอีกมันจะ ได้ ยิ่ง ไม่โดนอย่างนี้เชื่อปัวไม่โดน เฮ้ย เออ
ของแท้
อ๋อกลางนะครับอ๋อ จริง อ๋อใช้ปืนนั้นอยู่ปืนใหม่นี่มันใช้อยู่
ออกมาได้กี่นาทีซื้อแล้ว
เออมันมีตังค์อะ ซื้อเป็นเรื่องธรรมดา ปืนนี้เมื่อกี้นี้นี่เลย อ่าไม่รู้จักยิง
จะย่อยิงพอดี
อ๋อข้างหลังข้างหลังอืม อ่าเห็นไหมไม่รู้เลยเห็นไหมครับกากกากแค่ไหน
ดีมาแล้วเว้ยเอาแจ็ค
ยิง เออ ยิงเออมาเร็ว ไม่โดนหรอก อ่า
เย่ อู้หู นึกว่ามันกัด
เออมั่วมั่ว
เย่
เฮ้ยมาแล้วเออ no no no
อะไรโนว่าเน่า
ทั้งเน่าทั้งโนเลยครับ